ผู้มีสัญโยชน์ในภายใน และในภายนอก ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวกับภิกขุทั้งหลายว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย เราจักแสดงบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายใน และบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายนอก ท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ผู้มีอายุทั้งหลาย บุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายในเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภายในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุนั้นเมื่อกายแตกทำลายย่อมเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายในเป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ผู้มีอายุทั้งหลาย บุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายนอกเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภายในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมบรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกขุนั้นเมื่อกายแตกทำลายย่อมเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายนอก เป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ผู้มีอายุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุเป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภายในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่าย เพื่อคลาย เพื่อความดับกามทั้งหลาย ย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่าย เพื่อคลาย เพื่อความดับภพทั้งหลาย ย่อมปฏิบัติเพื่อสิ้นตัณหา เพื่อสิ้นความโลภ ภิกขุนั้น เมื่อกายแตกทำลาย ย่อมเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี้เรียกว่า บุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายนอก เป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตร เทวดาที่มีจิตเสมอกันมากองค์เข้าไปหาเราจนถึงที่อยู่ ไหว้เราแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรกำลังเทศนาถึงบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายใน และบุคคลผู้มีสัญโยชน์ในภายนอกแก่ภิกขุทั้งหลาย อยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาระมารดาในปุพพาราม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบริษัทร่าเริงขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคทรงพระกรุณาเสด็จไปหาท่านพระสารีบุตรจนถึงที่อยู่เถิด สารีบุตร ก็เทวดาเหล่านั้นยืนอยู่ในโอกาสแม้เท่าปลายเหล็กแหลมจดลง สิบองค์บ้างยี่สิบองค์บ้าง สามสิบองค์บ้าง สี่สิบองค์บ้าง ห้าสิบองค์บ้าง หกสิบองค์บ้างแต่ก็ไม่เบียดกันและกัน สารีบุตร ก็เธอพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า จิตอย่างนั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเหล่านั้นยืนอยู่ได้ ในโอกาสแม้เท่าปลายเหล็กแหลมจดลง สิบองค์บ้าง ยี่สิบองค์บ้างสามสิบองค์บ้างสี่สิบองค์บ้าง ห้าสิบองค์บ้าง หกสิบองค์บ้าง เป็นจิตอันเทวดาเหล่านั้นอบรมแล้วในภพนั้นแน่นอน สารีบุตร ก็ข้อนั้นเธอไม่ควรเห็นเช่นนี้ สารีบุตร ก็จิตอย่างนั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเหล่านั้น ยืนอยู่ได้ในโอกาสแม้เท่าปลายเหล็กแหลมจดลง สิบองค์บ้างยี่สิบองค์บ้างสามสิบองค์บ้างสี่สิบองค์บ้าง ห้าสิบองค์บ้าง หกสิบองค์บ้าง แต่ก็ไม่เบียดกันและกัน เทวดาเหล่านั้นได้อบรมแล้วในศาสนานี้เอง เพราะฉะนั้นแหละ สารีบุตรเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้มีอินทรีย์สงบ มีใจสงบอยู่ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แหละ สารีบุตร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของผู้มีอินทรีย์สงบ มีใจสงบ ก็จักสงบด้วยเพราะเหตุนั้นแหละ สารีบุตร เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จักนำกายและจิตที่สงบแล้วเท่านั้น เข้าไปในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายสารีบุตร เธอพึงศึกษาอย่างนี้แหละ สารีบุตร พวกอัญญเดรถีปริพาชก ที่ไม่ได้ฟังธรรมบรรยายนี้ ได้พากันฉิบหายเสียแล้ว